ปัญหา สงครามการค้าระหว่างจีนกับอเมริกาที่ส่งผลตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ สำหรับ L&E แล้วก็ได้รับผลกระทบอยู่บ้างนะครับเพราะราคาสินค้าก็ต้องลดลงต้องแข่งขันกันเพิ่มขึ้น แต่ขณะเดียวกันนี้มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นค่อนข้างจะมากเพราะว่ามีลูกค้าจากประเทศอเมริกาจำนวนสักสองรายติดต่อกับเรา เพื่อที่จะให้เราผลิตสินค้าให้เพื่อเอาไปขายที่ประเทศอเมริกาก็ประมาณความต้องการก็สองบริษัทนี้ประมาณสัก เดือนละประมาณสักร้อยถึงห้าสิบล้านบาทที่เขาจะให้เราทำ คิดว่าถ้าเราจะผลิตนี้คงจะผลิตได้ตั้งแต่ประมาณ เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปคงจะเริ่มได้ช่วงแรกๆอาจจะยังไม่มาก สักสองสามเดือนหลังจากนั้นก็ก็อยู่ในช่วงที่ที่กล่าวถึงนะครับสักร้อยถึงร้อยห้าสิบล้านบาทต่อเดือนที่จะขายกับเขาได้นี่ก็เป็นโอกาสที่เกิดขึ้นแต่ว่าเพื่อให้ความมั่นใจว่าการผลิตสินค้านี้มีความราบรื่น แล้วก็ได้มีการพูดคุยกับพันธมิตรของจีน ซึ่งเขาเคยส่งขายให้กับ บริษัทดังกล่าวมาก่อนให้มาร่วมกัน เพื่อส่งทีมมาช่วยเราเพื่อให้การผลิตนี้มีความราบรื่น นี่ก็เป็นโอกาสที่เกิดขึ้นครับ ก็ทำให้ปีนี้ก็เชื่อว่า ผลประกอบการก็จะ คงจะเติบโตได้ค่อนข้างจะก้าวกระโดดได้ในปีนี้แม้กระทั่งว่าจะมีปัญหาเรื่องของโรคระบาดโควิดก็ตาม นะเชื่อว่าปีนี้ก็ยังเป็นปีที่ดีสำหรับ L&E ครับรายได้ปีนี้ยังเป็นงานโครงการอยู่ งานโครงการที่เราคิดปีนี้ก็จะมีงานโครงการที่เกี่ยวเนื่องกับ นวัตกรรมใหม่ๆที่เรียกว่า ไอ โอ ที Internet of Things ซึ่งเราได้พัฒนามา ร่วมสองปีแล้ว ขณะนี้เราก็เริ่มเดินหน้าอย่างเต็มที่ ที่จริงตั้งแต่ปลายปีที่แล้วถึงปีนี้เราก็จะมีงานใหญ่ๆที่เริ่มต้นแล้วก็จะมีเรื่องของ Smart City ของ เกาะสมุยนะครับซึ่งใช้โคมถนนอัจฉริยะอยู่ ห้าพัน โคมโดยประมาณซึ่งติดตั้งเกือบจะเสร็จแล้วช่วงนี้ อีกสักเดือนหน้าคงจะเรียบร้อยหมดแล้วอันนี้ก็ก็เป็นเป็นโครงการใหม่ๆที่เกาะสมุยสามารถจะควบคุมจากศูนย์ควบคุมเนี่ยสั่งให้โคมแต่ละโคมจะเปิดปิดเมื่อไหร่ก็ได้ให้รู้ว่าแต่ละโคมนี้ประหยัดพลังงานอย่างไรโคมไหนมีปัญหาบ้างรู้หมด นะ ทราบข่าวมาว่าโครงการนี้นี่ถ้าเสร็จภายในเดือน สิ้นเดือนนี้แล้ว ก็จะมีการขยายต่อไปนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่าง อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเป็นของวังจันทร์วาเล่ซึ่งเป็นศูนย์นวัตกรรมของ อี อี ซี ที่นั่นก็เป็นศูนย์นวัตกรรม เพื่อจะให้โชว์ต่างประเทศว่าเมืองไทยเรานี่มีนวัตกรรมใหม่ๆนะครับเราก็ได้ไปขายไอ้โคมไฟอัจฉริยะที่นั่นเหมือนกัน ทำให้แนวโน้มเรื่องของโคมอัจฉริยะเริ่มเพิ่มมากขึ้น backlog เมื่อสัก สองสามวันก่อนที่เปิดดูก็ประมาณสักพันล้านนั่นเองครับนะก็ทั้งหมดรับรู้ภายในไตรมาสหนึ่งไตรมาสที่สอง ครับนอกจากเรื่องที่กล่าวมาแล้วนี้รายได้อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะมีเรื่องของปีที่แล้วแทนที่จะมีงานประหยัดพลังงานของรัฐบาลที่จะใช้หลอดประหยัดพลังงานนะครับพวก แอล อี ดี เนี่ยปีแล้วชะลอเข้าใจว่าปีนี้จะเริ่มมันปีนี้ก็จะได้รับอานิสงส์จากโครงการนี้อีกเช่นเดียวกันอันนี้ก็จะเป็นโอกาสของ L&E นะ นอกจากเรื่องของงาน สินค้านวัตกรรม นะครับ ก็จะมีงานเรื่องของที่เลื่อนใหม่ๆงบประมาณก็ผ่านไปแล้วเพราะฉะนั้นปีนี้นี่น่าจะเป็นปีที่ดี ยิ่งกว่านั้นก็คือว่า อย่างที่เรียนให้ทราบว่าเราได้ มีธุรกิจใหม่ที่จะขายส่งไปขายอเมริกาที่เป็นปริมาณ คิดว่าจะเริ่มรับรู้รายได้ได้ประมาณสักเดือนพฤษภามิถุนาเป็นต้นไปก็จะเริ่มรับรู้รายได้ได้ในอาจจะเดือนสองเดือนแรกอาจจะยังไม่มากจากนั้นมาก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วงานนี้นี้เป็นงานที่เราได้รับส่งเสริม บี โอ ไอ ด้วย นะเป็นสินค้าที่เรียกว่า Smart Lighting Products เป็นสินค้าอัจฉริยะทางด้านไฟฟ้าแสงสว่าง ที่เรา ได้ขอไปได้รับอนุญาตได้สิทธิประโยชน์ยกเว้นภาษีเงินได้ประมาณห้าปีนะครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเขาเรียกว่า Smart Telecom Products ไม่เกี่ยวโยงกันเพราะเกี่ยวโยงกับเรื่องของการสื่อสารผ่านไอ้พวก cellular ผ่าน Wi-Fi ทั้งหลายแหล่ ในส่วนสินค้าประเภทนี้ จะส่งเสริมแค่สี่ปีเอง นะครับนอกจากนั้นก็ยังมีหลอดใหม่ๆที่เป็นหลอดที่อัจฉริยะทั้งหลายเกิดขึ้น ส่วนนั้นก็ประมาณสามปีนะเพราะฉะนั้นปีนี้นี้เราได้รับ การส่งเสริมการลงทุนจาก บี โอ ไอ ด้วยครับปีนี้นี้อาจจะมีการลงทุนขยายอาคารขึ้นมาบ้างเพื่อรองรับกับการผลิตที่ปริมาณมากๆนะแล้วก็ส่วนที่สองก็อาจจะมีการเอาเครื่องจักรเข้ามาส่วนหนึ่งสำหรับปีนี้นี้ที่เรายังกังวลอยู่ยังประเมินไม่ได้ก็คือโควิด สิบเก้า เนี่ยยังประเมินยากมากเพราะว่าก็ได้ข่าวเหมือนกันว่า supply chain ส่วนหนึ่งที่มาจากจีนนี้มันชะลอ นะก็ยังไม่มีผลกระทบมากเท่าไหร่ก็ยังมองจ้องมองอยู่ต่อไปอีกว่าจะมีผลหรือไม่เพราะเมื่อวานเพิ่งมาอ่านข่าวดูข่าวของทางอิตาลีเอ่ยเกาหลีเอ่ยกระทบพอสมควรก็ยังประเมินไม่ได้อยู่แต่ว่าถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนแปลงผมก็จะ มีการแจ้งข่าวให้ผู้ถือหุ้นกับผู้ลงทุนทราบว่าเราจะปรับลด อัตราเติบโตอย่างไรบ้าง ขณะนี้เรามองที่อัตราเติบโตอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความเสี่ยงก็ยังมีเรื่องของ โรคระบาดซึ่งยังประเมินกันไม่ได้ว่าจะกระทบมากน้อยแค่ไหนนะถ้ากระทบเมื่อไหร่ผมก็จะ เรียนผ่านเรียนให้ผู้ถือหุ้น ผู้ลงทุนทราบผ่านช่องทางของตลาดทรัพย์ต่อไป ถ้าพูดถึงยิวเทียบกับราคา ตลาดนะครับ ก็ประมาณสักที่ผ่านมาก็อยู่ระหว่าง สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะปีนี้ก็คงอยู่ในช่วงนี้เช่นเดียวกันนะครับ อยู่ในช่วงนี้เพื่อรักษาไว้วันปีนี้เราประกาศเงินปันผลไว้ที่ สิบสี่ สตางค์ คิดปีนี้อัพใช่ ปีที่แล้วกำไรอาจจะไม่มากเท่าไหร่ก็ตาม แต่ว่าเราจะจ่ายเต็มที่ฮะ จ่ายเทียบกับกำไรสุทธิแล้วของงบรวมก็ประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ฮะ